สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็จะมาสอนวิธีเก็บชายกระโปรงนะคะ ชายเสื้อนะคะ นี่ค่ะเอาแบบง่ายๆนะคะไม่ต้องยุ่งยากนะคะสำหรับเด็กนะคะ นี่ค่ะ จะเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้นะแอดมินจะเริ่มตรงข้างนะคะข้างๆก่อนเนาะ นี่ค่ะก็จับไหมมาเหมือนเดิมนะคะ นี่ ก็ทำแบบนี้ นะคะ แล้วก็โซ่1 2 3อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำ F 1 2แล้วก็โซ่2แล้วก็ทำ F ในช่องเดิมนี้นะคะอีก3 1 2 3ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆทำโซ่2นะคะ แล้วตรงนี้นะคะเราไม่ทำตรงนี้เราไม่ทำเราทำตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ทำ F 3ครั้ง1 2 3โซ่2 1 2 3แล้วก็โซ่2แล้วตรงนี้ก็อย่างนี้ค่ะเหมือนเดิมนะคะทำให้อ้อมเลยนะคะจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นนะคะทำแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ1 2 3โซ่2เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้อันนี้เป็นชายเสื้อนะคะ นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะจนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นนะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตถักจนถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาค่ะพอเพื่อนๆถักถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วเพื่อนๆก็ขึ้นโซ่3แล้วก็ทำ F 2ครั้งแล้วก็ทำโซ่3อย่างนี้นะคะแล้วก็มาทำ X แล้วก็โซ่3แล้วก็ทำ F 3หลัก แล้วก็โซ่2ขั้นนะคะแล้วก็3 F ในช่องเดียวกันแล้วก็โซ่3ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเหมือนแบบนี้เมื่อกี้แอดมินลืมนะคะ ถักเพลินไปหน่อยนะคะ ต่อไปก็1 2 3ทำ X อย่างนี้ค่ะ แล้วก็1 2 3แล้วก็ทำ F 1 2 3 โซ่2 F 1 2 3 โซ่3แล้วก็ทำ X อย่างนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยว แอดมินขออนุญาตถักมาถึงจุดเริ่มต้นเดี๋ยวแอดมินจะมาสอนแถวต่อไปกันนะคะ พอเราถักถึงจุดเริ่มต้นแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็ทำโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ทำ แบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็โซ่3เป็นหลักแรกนะคะ แล้วก็ทำ F 2 ครั้ง 1 2 พอได้2แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆทำโซ่2แล้วก็ทำ F แบบนี้นะคะ ทำไว้ดึงไว้แบบนี้นะคะ ยังไม่รวบหมดนะแล้วต่อไปก็พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็ทำแบบนี้แล้วก็รวบพร้อมกัน ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปก็โซ่2อย่างนี้ค่ะ แล้วต่อไปก็ทำ F 3 ครั้ง อย่างนี้นะคะแล้วก็โซ่2แล้วก็ทำ F 3 ครั้ง1 2 3โซ่2แล้วก็ทำ F แบบนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็โซ่2อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้1แบบนี้ เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ มาค่ะ มาถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะอันนี้แอดมินจะทำแถวสุดท้ายแล้วนะคะแอดมินจะไม่ทำต่อแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะแล้วก็นับขึ้นไปโซ่ที่3นะคะทำ F ก็จะได้เป็นแบบนี้อย่างนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วต่อไปก็โซ่3แล้วต่อไปนะคะ ทำแบบนี้อย่างนี้ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะเราจะทำเม็ดมะยม ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ1 2 3 4 5 เดี๋ยวเราก็ตรวจดูความสวยงามนะคะ พอได้5เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เพื่อนๆทำโซ่3นะคะ และเพื่อนๆมาทำ x ตรงนี้ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้แถวสุดท้ายแล้วนะคะ แอดมินจะไม่ทำต่อแล้วนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะทำต่อก็เอาที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แล้วต่อไป เพื่อนๆก็ทำอย่างนี้เหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 ทำเม็ดมะยม ทำทั้งหมด5หลักนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็1 2 3 แล้วก็ทำ x ก็จะได้เป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็ปิดไหมนะ เอ้ย ตัดไหมนะคะ พอถักถึงจุดเริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะคะ โซ่3 1 2 3 แล้วก็ทำ4 แล้วก็โซ่1 แล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ เสร็จแล้วต่อไปนะคะ เพื่อนๆก็เก็บไหมเลยจ้า ก็จิ้มไปเลยนะคะ จิ้มไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ สำหรับเศษไหมก็ตัดออกเลยค่ะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปรีด แล้วก็จะได้แบบย้วยๆ น่ารักแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆ เก๋ๆ น่ารักมากเลยค่ะ สีก็สวยด้วยนะ เสร็จแล้วนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ แต่แอดมินยังไม่ได้ไปรีดนะคะ แต่ก็อยากโชว์ผลงานก่อนนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ ให้ลูกหลานได้ใส่น่ารักน่ารักฝีมือคุณยายคุณย่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาด คลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ